ฉันรู้ตัวชัดอยู่ว่าถ้าความเป็นเอกราชของกรุงสยามได้สุดสิ้นไปเมื่อใดชีวิตฉันก็คงจะสิ้นไปเมื่อนั้นสยาม,มิน จากหลักฐานและข้อมูลทางประวัติศาสตร์ประเทศไทยต้องเผชิญภัยคุกคามจากชาติมหาอำนาจตะวันตกและต้องยอมเสียดินแดนส่วนน้อยเพื่อรักษาประโยชน์ส่วนใหญ่คือเอกราชของชาติไว้การเนนสียดินแดนในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ thấy phát và lấy lên đi nhưng không thôi lầm biến thân thầy Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp Vao thúc cung tiếng quang quang và làm ra cha sang sang ba hay thúc cha vòng ไม่อยากแม้เราห่วงใจกันสาสันไทย,ทส,ส,ไทยสูงสาตนาุนเรารักชากตกรักสาวรักชาชติชมดูด้วยตนเป็นตัวตนของคนไทยรักชา thank you นับเป็นบทเรียนของคนไทยทุกคนที่ต้องศึกษาและจดจำแม้ว่าในปัจจุบันการรุกรานเพื่อสร้างอิทธิพลของชาติมหาอำนาจอาจจะมาในรูปแบบต่างๆก็ตามการแก้ไขปัญหาตามแนวทางสันติวิธีสามารถแก้ไขปัญหาของชาติได้จริงมวลชนทุกหมู่เหล่าและเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกฝ่ายจะต้องรวมกันเป็นหนึ่ง ให้กำลังใจซึ่งกันและกันและร่วมสร้างพลังแผ่นดินภายใต้ยุทธศาสตร์พระราชทานรู้รักสามคัคคีเพื่อน้อมเกล้าวน้อมกระหม่อมถวายเป็นราชสักการะแด่สถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันสูงสุดที่ปวงชนชาวไทยรักเทิดทูนตลอดกาล